คำคมย้อนเวลา สตีฟ จ็อบส์ จะมีกี่คนบนโลก ที่ทำงานที่ไม่ชอบทำ จะมีกี่คนบนโลก ที่อยู่กับความทุกข์ทน เพราะกลัวเกินกว่าที่จะเสี่ยง และลงมือทำบางอย่าง ความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มาจากการใช้ชีวิต ที่ออกจากคอมฟอร์ทโซน ที่เราเคยทำเป็นประจำทุกวัน เราจะได้ไม่เสียใจกับสิ่งที่อยากทำ แต่ไม่ได้ทำ จงกระหาย และทำตัวให้โง่ตลอดเวลา เพราะเมื่อใดที่คุณคิดว่าคุณเก่งแล้ว คุณจะไม่พัฒนาตนเอง